สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่าสุขุทุกคนด้วยค่ะเด้อมื้อนี้อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมจ้า เพิ่มเติมเราจะมาทำเหนียนมะเขือหรือซุปมะเขือใส่ปลาหมอกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยมะเขือมะเขือแล้วก็เก็บข้างบ้านนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะต้มมะเขือใส่ตะไคร้นะคะ ใส่เกลือค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ปลาหมอลงนะคะเพื่อนๆแล้วมาเก็บผักนะคะ ผักเราจะไปลวกกินกับเนียนมะเขือหรือซุปมะเขือเรานะคะ นี่คือผักหอมนะคะผักหอมข้างบ้านเราจ้าผักหอมนะคะเพื่อนๆพอเราต้มปลาสุกแล้วเราก็มาย่างพริกนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ เรามาตำนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเนื้อปลาหมอค่ะเหมือนเราต้มเมื่อกี้ใส่ลงเข้าไปค่ะ ปลาหมอหนึ่งตัวเองนะคะ ปลาหมอตัวใหญ่ค่ะ ซุปมะเขือหรือเนี่ยมะเขือนะจ๊ะพี่น้องเด้อนี่มะเขือมะเขือพวงบ้านเฮานี่เนียนจ้าหรือซุปมะเขือนะจ๊ะเพื่อนๆต้มสุกแล้วก็มาตำเลย นี่คือปลาร้านะจ๊ะปลาร้านัวๆจ้านี่เสร็จแล้วก็ใส่จานยังไงเพื่อนเสร็จแล้วนะจ๊ะวันนี้ เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมีสองเมนูนะจ๊ะคือปลาหมอย่างเกลือนะจ๊ะกับซุปมะเขือนะคะ นี่คือปลาหมอเรานะจ๊ะมะเขือปลาหมอตัวใหญ่ๆจ้าเอามาทาเกลือนะจ๊ะเพื่อนๆก่อนจะนำไปย่างนะจ๊ะจะได้แซ่บๆมันจะได้ออกเค็มๆนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะปลาหมอสองตัวนะคะปลาหมอไข่นะคะโลละร้อยนะคะเนี่ยค่ะอยู่แถวบ้านโลละร้อยนะคะโลละร้อยก็ได้ประมาณเจ็ดแปดตัวอยู่นะคะซื้อมาโลนึงก็กินได้หลายหลายมื้ออยู่ค่ะเมื่อกี้ก็ไปทำซุปมะเขือแล้วหนึ่งตัว แล้วก็มาย่างเกลืออีกสองตัว แล้วก็ได้หลายเมนูอยู่ค่ะนะคะ แล้วก็นำไปย่างเกลือนะจ๊ะเพื่อนๆเอ้ยย่างไฟนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเห็นบ่เหลืองมันตาแซ่บบ่เนี่ยปุ่นน่ะสุกเลยได้นี่พร้อมสิกินได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะจ๊ะที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะเพื่อนเก่าก็ขอบคุณมากมายนะจ๊ะที่เข้ามาดูคลิปปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะนะคะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้ในเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ไม่จะได้แจ้งเตือนนะจ๊ะมีคลิปใหม่ๆจะได้รู้กันนะคะ ข้อยก็มีหยังมากมายเพื่อนเอ้ยมีแต่อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้ะนี่ไงมากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆ อยู่ทางใกล้ทางไกลกันมาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวกับซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือนะคะ กับปลาหมอของเรานะคะ แล้วก็ผักกระมังใหญ่นะจ๊ะทั้งผักสดทั้งผักลวกนะจ๊ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวก็ไปเบิ่งเอิ้นเด้อนี่จะเบิ่งอยู่นะเบิ่งไข่มันเนี่ยพูไข่เต็มท้องนึง ขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะทางใกล้ทางไกลเด้อจ้ะเด้อที่มาติดตามคลิปข่อยเด้อ ขอให้เพื่อนๆอยู่ดีมีสุขนะจ๊ะวันนี้วันที่หนึ่งนะจ๊ะถูกหวยนะคะใครก็ได้เด้อค่ะเด้อร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะจ๊ะเพื่อนๆอยู่ทางใกล้ทางไกลก็เลยค่ะ ฝันให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ได้ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ